มาพร้อมแล้วครับ ดนตรีบนเวทีพร้อมครับพร้อมแล้วเรียนเชิญปหลวงยอกครับ
สิบนิ้วพระนมขึ้นเหนือศีรษะ ลูกจะขอ ยกมือไหว้พระ ทั้งคุณพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรม อีกทั้งพระสงฆ์ ลูกจะขอ จำนง จดจำเอาไว้ ขอให้เพชรป่าลันของเรานี้ อยู่สุขดี ชั่วกาลนานเธอ สิบนิ้วพระนม ขึ้นเหนือศีรษะ ลูกจะขอ ยกมือไหว้พระ ทั้งคุณพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรม อีกทั้งพระสงฆ์ลูกจะขอจำนง จดจำเอาไว้ ขอให้เพชรป่าลันของเรานี้ จงอยู่สุขดี ชั่วกาลนานเธอ
สุดยอด
เอาจบจบแล้วเลิศนะครับเอาเจอเลยครับ
มาจ้ะโอ้โห หลังจากหลวงโจเงาเสียงของสอเพชรสอสุพรรณไปแล้ว ต่อไปเป็นรำไหว้ครูครับพี่น้อง
แต่มาบัดนี้แฟนเศร้าเหลือเพียงข้ากับเงา แม่จันทรายทุ่งนานี้เป็นป่าร้าง แต่ของทางขาวโพลนเดียวดาย น้องนางเจ้าลืมถิ่นเกิดตาควายลืมไอ้หนุ่มบ้านน้องสารา แล้วนา แม้กระทั่งเสียงเพลงแม่นางควันที่ อยู่บ้านนา เพียงพระจันทร์แจ่มฟ้า ยังมาพบตาที่ ข่าวข่าวตัวเจ้าหรือนั้นเห็นเขาเลืออกทาง คำพาทางพาปรอยหัวใจชอบทาง ถูกถ้อยถูกทางเขาหรือทางบ้าน เขาลือเองตัวปล่อยตัวตามทางมีผัวไม่เปลี่ยนไปไม่ต่างเพียงราศี เองที่นักชายบางกอก คนละลอกเป็นคนดี คนที่เองเปลี่ยนนี้ยังมีพบชาติ
ฝนกำลังจะตกนะครับเพื่อระวังดีๆครับ บวงสรวงเทวาแล้วเทวดาคือน้ำทิพย์น้ำฝนลงมา สโลมจิตใจพ่อแม่พี่น้องมันเอา ว่าแล้วเทวดาก็ย่อครับ เทวดาย่อมาแล้วครับพี่น้องครับ
ข่าวข่าวตัวเจ้าหรือนั้นเห็นเขาเลือเล่าข่าว คำพาทางพาปรอยหัวใจชอบทาง ถูกถ้อยถูกทางเขาหรือทางบ้า
เย็นสบายสบายจ้ะ
เขาลือเองตัวปล่อยตัวตามทางมีผัวไม่เปลี่ยนไปไม่ต่างเพียงราศี เองที่นักชายบางกอก
เปิดต้องการแค่หดน้ำต้นไม้มาได้นะครับเนอะ ไม่ไผ่เทียมเพียรได้อาจารย์เนอะ เอามาตรงเวทีครับมา บทเพลงที่หนึ่งไว้ครูผ่านพ้นไปแล้วครับพร้อมกับฝนเย็นช่ำใจ เสียงใสๆของพลหลวง บทเพลงที่สองครับจากรางวัลยุทธของฟาลัน อ่ะฝนยั่งแล้วครับมาเล่นกันต่อ อันนี้เป็นเสียงพลหลวงนะครับเรื่องเสียงเพลงนี่นะ ใครว่าเสียงพลหลวงใจว่านี่นะ
กระซิบที่หอมกระเพื่อมถึงใจ เตือนความหวัง หรือยัง อยากฟังจังคำที่เธอบอกรัก รักฉันมากจริงๆเสมือนชีวิตเสมือนดวงตา เธอนี้น่ารักกว่า เหมือนบทเพลง ยังเสียงฟังเธอ ไม่พอ อยากฟัง ซ้ำต้องต่อสักหนึ่งหมื่นครั้ง บอกอีกสักครั้งว่าเธอยังจดจำจำถ้อยคำประจำกระซิบสิคะจะเอียงหรือฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า เหมือนบทเพลง ยังเสียงฟังเธอไม่พอ อยากฟัง ต้องต่อสักหนึ่งหมื่นครั้ง บอกอีกสักครั้งว่าเธอยังจดจำจำถ้อยคำประจำกระซิบสิคะจะเอียงหรือฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า
บทเพลงที่สองผ่านพ้นไปแล้วครับเข้าสู่บทเพลงที่สามของเราวันนี้ยุคคณะปาลันหมู่สามนะครับ <laughs> ผมลองลืมบอกแล้ววีดอกเป่าตังอย่าปอก <laughs> อ่ะมาคาลิปโซจ้ะ คาปูชิโน่ จ้ะ เด็กกี้
โอ้ตัวฉันนี้ ยังไม่มีใครมัน
เต้นให้ลืมอายุนะแม่เนอะ
ซื้อ
ลืมไปเลยครับว่าอายุเท่าไหร่
ใครเหมือน
ห้าสิบแปดเหลือแปดสิบห้าโอเคกันเหลือสามแปดพอไหม
หวังให้ชายเป็นคู่ เป็นคู่รัก ฉันจึงเตือนให้ชายรู้ตัว หากใครรักฉัน ก็เป็นกำนันอย่าเพิ่งเลิกตัว รักเรื่อง
พยายามเต้นยั่วกรรมการฟังพูดนะครับเนอะ
ให้หัว
อันโคศกนี่ต้องยั่วนะมันต้องเต้นอยู่แล้ว
อยากเป็นเจ้าของหาเงินทองมาให้ แต่งลูกสาว วันจะไม่ได้ชม
มีสายก็มีสายก็ ก่อนจะดีขอสายสักคำหนึ่งก่อนนะ มีหมุนจ้ะ
ยังไม่มีใครมัน แต่งลูกสาว เจอวันไม่มีใครเลือ ด้วยใจหวังไว้ หวังให้ชายเป็นคู่ เป็นคู่รัก ฉันจึงเตือนให้ชายรู้ตัว หากใครรักฉัน ก็เป็นกำนันอย่าเพิ่งเลิกตัว รักเรื่องส่วนตัวขอให้หัวใจตรงกัน อยากเป็นเจ้าของหาเงินทองมามั่น แต่งลูกสาวกำนันช้าบางวันจะไม่ได้ชม
เอานะมา ลืมมาเยอะเลยไหมสุดท้ายละ โอ้ ครับสุดยอดครับเป่านกหวีดพ่อ โอเคครับจบรอบแต่บหลวงเป่านกหวีดแล้ว <laughs>